แต่อันนี้น่าจะมีแค่ เอ ที อ่ะ ไม่น่ามีตัวใหญ่ ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มีเลย
<laughs>
แล้วแต่ด่าน อ๋อ ด่านเดิมอ่ะ ด่านที่เราแบบ
ฮะ
เทียบยื้อกันหนักๆอ่ะ เทียบโผล่มาก็ยิงโผล่มาก็โจมตีอย่างเงี้ย
ยื้อกันหนักๆเลย
ที่แบบว่าจุด A กับ B อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ได้เหนื่อยกันเนี้ย ใช่ ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน้าตามันหน่อย
จะบวกเลยก็ heavy แล้วล่ะ
ใช่แหละ
อือหือ
ใช่เลย
อันนี้คือเล่น co-op ใช่ไหม
โคออฟจ่า
โอ้โหเยียป้องกันด้วยสัตว์เอ้ย
เหมือนเดิมจ้า พร้อมลุยนะจ๊ะ นั่นแหละ ประตูหน้ามาแล้ว
มาแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ย
เหมือนเดจาวู ตานี้เราเหมือนเรารู้ทัน
เหี้ยไปคิดกันขนาดนี้เลยวะ
ด่านนี้ต้องเล่นเฮฟวี่เลย
<laughs> เอาสไนมายิงน่าจะไม่ไหว
แม่ง แม่งอยู่ตรงกำแพงข้างล่างอ่ะใครมีระเบิดปาไปเยอะๆอ่ะไม่อยู่ในมุมที่เรายิงไม่ได้
ไปเลยไปเลย กูเอาระเบิดยัดอยู่
มาแล้วชุดใหญ่ หน้ามา
หน้ามาหน้ามา โอ้หลบหลบ
หน้ามาหน้ามา
โอ
ลายหลบไปหลบลาย้เพื่อน
โดนระเบิดตาย
ใครอยากเป็นฮีโร่เป็นเลยนะครับ
อย่าได้กี่พันเลยวะ
พวกคุณน่าจะได้ฮีโร่กันแล้วครับตอนนี้
<laughs> ได้แล้วครับเดทูเปอร์มาก่อนเลยครับผมจากที่เล่นครับจำได้
แต่ที่เล่นจำได้ พอกูไปนั่งดูคลิปย้อนหลังนี่คือแบบชื่อพวกมึงแม่งเด้งกันรัวๆเลย
ตรงเดทูเปอร์
เดทูเปอร์
มีคลิปย้อนหลังด้วยเหรอ
มีมีกูอัดคลิปไว้
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะเดี๋ยว ได้ได้เออแต่เอ็มปรับไอ้นี่ยังไง ปาร์ตี้อ่ะ อ๋อเพราะว่าถ้าถ้าแบบ แรกแบบแรกมัน
Fall back fall back fall back
จะ มันจะแบบเอ๊ะมันจะไอ้นี่ไว้ ถ้าแบบ default มัน
ใครเป็นอะไรนะ ใครเป็นอะไรนะเวเดอร์ไปกันอีกไหม
เป็นแชร์ ตอนนี้เป็นดักมอแทน ต้องเซตเป็นแบบแบบแชร์ แชร์ตัวเสียงให้เข้ากับเพื่อนได้ ในใน party chat
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
พร้อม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 เต็มตัว
เอาจ้า
ใช่อยู่ในปาร์ตี้ อันใหญ่ข้างนอกเลย
เอ้ยโยดาโยดาโยดา
เฮ้ยข้างๆมาจากไหนอะ
โยดาโยดา
เฮ้ยมาข้างในได้ไง อ๋อตาย ดาร์กบอลมาจากการข้างในหน่อยโยดาอยู่ข้างใน
อ่าตายแล้ว
โยดายืนเอ้ยโยดาโยดา ไอ้เหี้ย
พอดี ดาร์กมอลผมไม่ถนัด
โยดาขึ้นไปแล้วเอ็มโยดาขึ้นไปแล้ว
เอื้อโยดาปั่น
ตายหมดเลย
ลุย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 
โอ้แม่งยืนนิ่งเลยตรงนั้นอ่ะ
เราทลายตรงนี้พังก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้รู้ว่าแมปมันเป็นไง
แหม เป็นการพูดปลอบใจอย่างดี
เป็นการพูดปลอบใจ โอเคกระโดดลงไปแล้ว มีชูวี่ โอ้ยังไม่ได้เหรอ
เติมโอ้เซตใหม่มาแล้ว
เซตใหม่มา
เซตใหม่ตาย
โอ้โหเคลียร์ไวมาก ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ระเบิดมันแรง
ขวาขวา
ตายยังไม่หมดเลยตายจะมีโล่อีกตัวหนึ่งตายละ
ตรงกลางครับตรงกลาง
ระเบิดมาพอดีก็น่าจะมาละ
มาแล้ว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  ซ้ายมือนะครับซ้ายมือ
ตรงกลางยังไม่หมดเลย
ฟอร์แบ็กจ้า
ออกแบ็กเหรอ
เอ้า
มา
กันไม่อยู่เหรอ
กันไม่อยู่ โอ้ได้ออกมาข้างนอกแล้ว ว่าคราวนี้จุด จุดยึดสองจุดโคตรไกลกันเลย เอาไม่ไกลใช่ไหม
โอ้แต่แม่งแม่งประชิดมากเลยนะเว้ยต้องกันข้างหน้าออกหน่อยต้องไปไปข้างหน้าหน่อย
กำแพงหนึ่ง
ไม่งั้นแม่งจะมาถึงถึงตรงนี้เลย อ้าวแล้วใครกันฝั่งนู้นวะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ฝั่งนู้นมันทางไหนวะ
เอาไอ้เหี้ยอะไรเปิดผิด โอ้ ใครกลางโล่เนี่ย โอ้ยฮานโซโลชนโอ้โหไอ้เหี้ยแตกเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห
กูอยู่บี อ้าว เออท่านหลอดก็จะตายแล้วเหมือนกัน
ฮานโซโลวิ่งมาฮานโซโลวิ่งมาฮานโซโลตายไปซะ
เออระเบิดใครวะนะ
เออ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 โอ้สวยสวยเลยอ่ะเอาเลอาฝั่งนู้นนี่หว่า <laughs> งง
ไอ้เหี้ยใครกลางโล่เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกลางถูก
เลอาของเลอาของเลอา
จังหวะมาก
สวยสวยเลอากันนี่ดี ช่วยเพื่อน
กันมันนะดิ
เอ้ยไอตัวนี้ไม่หลุด
เฮ้ยไม่มีใครไปกันอีกฝั่งนึงเลยเหรอ
โอเค กูไปบีแล้วกูไปบีแล้ว ไปบีไม่มี
บีมันมีแค่บางตัว ไปจัดการบีก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือมีอยู่นี่
มีดาบเลเซอร์ตรงบีเหรอ
อีวอล์กมาด้วย
โอ้โห
คือมันยึด A เป็นหลักอยู่แล้วอ่ะแต่ B ไม่เหมือนแบบแค่บางตัวไปอ่ะถ้ามีคนถ้ามีคนกันก็โอเคอยู่คนหนึ่ง
โอ้ยเหนื่อย มาแล้วครับมาแล้วครับ
อีวอล์กเอ็มมึงปล่อยให้อีวอล์กเข้ามาได้ไงเอ็มมาจาก
มาแล้วมันมาแล้วมันมา
A เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเลอามาอีกแล้วเลเลอามา คราวนี้ชูวี่ก็มา
ไอ้เหี้ย โอ้มันทะลักเข้ามาแบบ
ชูวี่ตาย เอ้ยเอ้ยบังลายใครโทษที
เหี้ย A ขึ้นว่ะ
เยอะจัดจัดเยอะจัดจัด เยอะจัดจัดเยอะจัดจัดเออเออเออ เออเออเออตอนนี้เอน่ากลัวว่ะ <laughs> โอเคไปบีนะเอามีคนไปนะโอเค
อยู่ A เลยอยู่ A อยู่ A
ให้มันมีตัวเนียน
มีตัวเนียนด้านซ้ายว่ะ
ยึดไว้ยึดไว้
อึ๊บอึ๊บอึ๊บไว้ fall back fall back
พอแบก
ถอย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 
อ่า พอแบ็คเหลือจุดเดียว
มาจุดเดียวด้านหน้า
ถ้าจุดเดียวก็น่าจะไหวอยู่
มาแค่ด้านหน้าโอเคยังดีด้านด้านหน้าแค่ก็ยังดี หกนาทีนะ ยาวๆกันไปเพื่อน
โอ้โหลืมลืมเลย โอ้ยิงแบบมั่วสัสๆเลยตอนนี้โคตรมั่ว
สวยสวยเพื่อนสวยสวย
ดาบเขียวดาบเขียว
ลุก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 
ฮันโซโลด้วยฮันโซโลด้วยตายฮันโซโลตายแล้วฮันโซโลตายแล้วเหลือดาบเขียวตัวเดียว
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
โอ้
อีวอล์กยัง
เยอะ
โห
อยู่นะเนี่ย
จะจัดยิงกันเลยเพื่อนเต็มที่เลย
เหี้ยด่านนี้แม่งโคตรทั่วเลย
เต็มที่เลย
ลุกลุกลุกไอ้มองนภาเนี่ยตายแล้วไอ้มองนภาเออต้องเอามองนภาจบก่อน
มองนภายังไม่ตายยังไม่ตาย สวยสวยสวยตบมองนภา
อีวอล์ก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 ตายแล้ว โอ้
ตบมองนภาไป
เดี๋ยวปาระเบิดได้กูก็ปาระเบิดได้มา
สวยสวยจัดกันเลย กูเป็นเวเดอร์คอย support เพื่อนเอง ยาวๆยาวๆห้านาที
เก็บป้อมนั้นก่อนดีกว่า
ดีว่ะด่านนี้แม่งเอามาปั๊มโอเฟนได้
เอ่อปั๊มฮีโร่ใครอยากเป็นฮีโร่ก็ปั๊ม
เออ บอกเลยว่าตัวเดทูเปอร์กูต้องขึ้นเฮียแล้วแน่แน่นอน จากอันนี้
<laughs>
ยิงขนาดนี้
ถ้ามันจะยืนมากันขนาดนี้นะ
ไม่ขึ้นก็ไม่รู้เฮียแล้ว
กูยกให้เลยตานี้ให้เดททูเปอร์เลย damage ดี พี เอส ของทีมแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปิวปิวปิว
อีวออีวอ
อีโวกอีโวก
เออเหมือนเหมือนล็อตนี้หายรอล็อตต่อไป
หมดละ
หวยออกอะไร
อ๋อใครมาใครมา
<laughs> สวย
มันนิ่งไปเลยวะหรือว่า
เหมือนกูเอาเอ้ยเอ้ยโยดามาโยดามา
กูไม่น่าถามเลยทำไมมันนิ่งไปเลยกูไม่สมควรถามอย่างแรง
มันจะแห่ จะแห่มา
โยดามาแล้วโยดามา
โยดามาว่ะโยดามา
ชูวี่ด้วยชูวี่ด้วย
ยิงคิววี่ก่อนตอนนี้
อ่ายิงกันเลยยิงกันเลย <laughs> บีบคอให้อยู่
จัดการเดียวดาไปจัดการเดี๋ยวจัดการไอ้พวกที่วิ่งแห่มาเอง
โยดาบุกเข้ามาโยดาบุกเข้ามา
อ่าโยดาตาย
สวยเดี๋ยวนะ
ระเบิดไม่ทันจริงๆอ่ะพูดเลย ระเบิดดีเลย์ไม่ทันอ่ะ
<laughs> เยอะกันจัดจัด
อีวกอีวก
โอ้ตัวกูตายจนได้ แค่หมื่นสองทีนะ
โอ้ได้คนเยอะ
คือไม่ตายไม่ตายไง โอ้โหดูทุกคนสนุกกันมากเลยแต่ผมกำลังวิ่งมาแล้วครับ
เต็มที่ครับ
เอสเอ็มมันขึ้นขึ้นไวมากเลยว่ะ เมื่อกี้ว่ากูนำนำอยู่
<laughs> โอ้โหเนี่ยยกให้สองคนเลย damage ทีม
กูขาดช่วงไปแค่แป๊บเดียวเอง
สวยสวย
ลึกลึกลึกยิงลึกลึก
สามนาทีสามนาที
ไอ้เหี้ยเอาตัวมาบัง
สวยงามสวยงามล็อตใหม่มานะล็อตใหม่มากำลังวิ่งมา โอ้โห ทะลักมาแล้วทะลักมาแล้ว <laughs>
<laughs>
กูกูล่อตีนให้มันมาด้านซ้าย
เฮ้ยตัวอะไรมาเอาน่ะ
<laughs> ซูวี่ตัวเล็ก วอริเออร์
โอ้แม่งกลางโล่ไว้เรื่องนู้นเลย
ระเบิดคูลาวคูดาวกันเร็วเหมือนกันนะ ขึ้นกันรัวๆขึ้นกันรัวๆ
กลับมาแล้วไงก็เลยกลับมาแล้ววิ่งมาทันไง ยูวี่ต้องตาย
โอ้โห ขาลวด
โอ้ขึ้นกันรัวๆขึ้นกันรัวๆ
โล่โล่มาโล่มาโล่มา
สนุกสนานกันใหญ่
เฮ้ยเมียไอ้ยไม่ใช่ไอ้นั่นมา เลีย
อ่า เมียฮานนะคุณดึงคอเมียฮานนะ
เมีย ไอ้เหี้ยทำไมป้อมปืนมันเยอะจังวะ
<laughs> เยอะมาก
เวลยี่สิบ
ขึ้นกันมันขึ้นกันมัน
เฮียกูเวลหกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ขึ้นกันมันขึ้นกันมัน สวยงามครับสวยงาม
ห้าสิบวิ
ผมว่าน่าจะฆ่ากันเยอะอยู่พอตัวมั้งเนี่ย <laughs> วิ่งไปวิ่งมา
เอออยู่ข้างหน้าเลย
<laughs> เปรี้ยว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 อยู่คนเดียวลุกมาว่ะลุกมา
ไปกัน
ลุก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  เอออัดมันอัดมัน
เรียกว่าตัวทำ damage
สวยงาม
อ่ากูแตะสองร้อยเลยเฮีย
ดูค่ากันสองร้อย <laughs> ค่ากันโคตรเยอะ กูยืนอังอังเหมือนแบบเป็นพี่เลี้ยงอ่ะเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยกูล่อให้
นี่กูเลเวลหกจากเลเวลหนึ่งไง
<laughs> สายปืนนี่ยิงกันเพลิน
เดี๋ยวดูดิของกูไม่รู้ว่าขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะโอ้โหจากสิบเจ็ดเป็นยี่สิบเลยเหรอวะ
โหขึ้นสามเวล
เหี้ย
โคตรเยอะ กูได้ assist โคตรเยอะ longer longest kill แปดสิบเจ็ดเลือกด่านไม่ได้หมดเนี่ย
มันเลือก ด่านไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเลือกด่านได้คงจะเล่นแต่ด่านเนี้ย